ราวเดือนเมษายน ฝูงนกนานาชนิดเริ่มเข้ามาทำรัง วางไข่ และเลี้ยงลูกน้อยที่เพิ่งถือกำเนิดขึ้นมา เสียงร้องของลูกนกปลุกให้ป่าเสม็ดที่เงียบเหงากลับมีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ในขณะที่ลูกนกกระสาแดงเริ่มเติบโตพอที่จะเดินซุกซนไปตามกิ่งไม้ได้แล้ว แม่นกกาบบัวก็ยังคงกกไข่ของมันอยู่บนยอดต้นเทีย ทุกๆปี ฝูงนกกาบบัวจะอพยพลงมาจากทางตอนเหนือของทวีปเอเชีย หนีความหนาวเย็น ลงมาจับคู่ผสมพันธุ์และวางไข่ภายในป่าแห่งนี้ แม่นกจะเฝ้ากกไข่ของมัน จนกว่าพ่อนกที่ออกไปหากินในหนองน้ำจะกลับมา การผลัดเปลี่ยนกันกกไข่และหาอาหารจะดำเนินไปจนกว่าลูกนกจะฟักเป็นตัว นอกจากปลาที่มีมากในท้องน้ำนี้ จะเป็นอาหารของนกกาบบัวแล้ว มันยังเป็นอาหารยังชีพของชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง นอกเหนือไปจากการหาปลา ชาวบ้านยังได้เก็บจูดที่ขึ้นอยู่ที่ชายน้ำมาสานเสื่อและดัดแปลงเป็นของใช้ภายในบ้าน จูดหรือกระจูด เป็นพันธุ์พืชประเภทกกที่ชอบขึ้นในที่ที่มีน้ำขัง โดยเฉพาะบริเวณป่าพรุรอบๆทะเลน้อย จัดเป็นพืชที่ขึ้นเองตามธรรมชาติและมีมากจนดูเหมือนจะไร้ค่า แต่ชาวบ้านก็รู้จักนำมาตากให้แห้งและย้อมสี และนำไปสานเป็นเสื่อและเครื่องใช้ในรูปแบบต่างๆอย่างชาญฉลาด ในที่สุดก็พัฒนาจนสามารถนำออกขายเป็นสินค้าที่ระลึกแก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาดูนกที่นี่ ทะเลน้อย จึงเป็นหัวใจของระบบนิเวศแห่งนี้ แม้ว่าน้ำจืดที่ไหลผ่านป่าพรุทางเหนือของทะเลน้อย จะชะเอาความเป็นกรดของดินพรุลงมา ทำให้ค่าความเป็นกรดของน้ำสูงกว่าปกติ แต่ก็ยังคงรักษาสภาพป่าพรุและป่าเสม็ดเอาไว้ได้ บริเวณนี้จึงเป็นแห่งเดียวของทะเลน้อยที่จะพบนกอพยพขนาดใหญ่มาชุมนุมกัน แม้น้ำที่มีความเป็นกรดสูงกว่าปกติ จะตกตะกอนอินทรีย์สารให้จมลงบนผิวดินเบื้องล่าง ทำให้น้ำในบริเวณนี้ดูใสสะอาด แต่ก็ทำให้สัตว์น้ำหลายชนิดไม่สามารถทนอยู่ได้ คงมีแต่ปลาบางชนิดเท่านั้น ที่พอจะเอาตัวรอดได้ ฝูงปลาเหล่านี้ จึงเป็นอาหารของทั้งนกและคนที่อาศัยอยู่ในทะเลน้อย ในขณะที่พ่อแม่นกคือผู้ล่าตัวฉกาจบนผิวน้ำ แต่ไข่และลูกนกในรังก็อาจตกเป็นเหยื่อของนกกาได้เช่นกัน นี่คือกฎการควบคุมประชากรของธรรมชาติที่ยังพบเห็นได้ในทะเลสาบสงขลา เพราะเป็นแอ่งน้ำจืดขนาดใหญ่แห่งเดียวในบริเวณนี้ ชาวบ้านทะเลน้อยจึงได้ใช้น้ำที่นี่ในการทำนา ซึ่งเป็นอาชีพหลักอีกอย่างหนึ่ง นอกจากนกอพยพขนาดใหญ่ที่เข้ามาอาศัยอยู่ในป่าเสม็ดฝั่งตะวันตก อันเป็นที่ตั้งของเขตห้ามล่าสัตว์ป่าแล้ว ทะเลน้อยยังเต็มไปด้วยกอบัวและไม้น้ำ ซึ่งเป็นที่อยู่อาศัยและเป็นอาหารของนกน้ำหลายชนิด ในจำนวนนี้นกพริกและอีโก้งมีจำนวนมากกว่านกชนิดอื่นๆ ด้วยสภาพพื้นที่ที่เหมาะสม กอวัชพืชน้ำจึงถูกดัดแปลงให้เป็นรังที่จะให้กำเนิดลูกนกในอนาคต เพียงระยะเวลา 1-2 เดือน แอ่งน้ำนี้ก็เต็มไปด้วยลูกนกพริกและอีโก้ง วิ่งเล่นคอยติดตามแม่ที่เดินหาอาหารอยู่ไม่ไกลจากรังของมัน เมื่อความแห้งแล้งมาเยือน น้ำจืดที่ไหลผ่านป่าพรุลงมามีปริมาณน้อยลง พื้นน้ำที่มีความลึกเพียง 2-3 เมตร ก็ยิ่งตื้นมากขึ้น ในปีที่มีความแห้งแล้งมาก น้ำทะเลที่อยู่ห่างไกลออกไปถึง 90 กิโลเมตร ก็สามารถรุกเข้ามาในทะเลน้อย โดยผ่านคลองนางเรียมนี้เอง เมื่อน้ำเค็มหนุนเข้ามาได้ วัชพืชน้ำและปลาน้ำจืดต่างก็ล้มตายไป ความเงียบก็ย่างกรายเข้ามาเยือน แม้ความตายของฝูงปลาและวัชพืชน้ำจะเป็นการหยุดชะงักของเผ่าพันธุ์ แต่นี่เป็นเพียงกระบวนการจำกัดประชากรของธรรมชาติ เมื่อฤดูฝนหวนกลับมาใหม่ หน่อชีวิตและฝูงปลาที่หนีรอดมาได้ จะเริ่มต้นเผ่าพันธุ์ของมันอีกครั้งหนึ่ง ในที่สุดทะเลน้อยก็จะเป็นที่ชุมนุมของสัตว์น้อยใหญ่เช่นเดิม วัฏจักรแห่งชีวิตในทะเลน้อยดำรงอยู่เช่นนี้มานานหลายศตวรรษแล้ว และนี่เป็นสิ่งที่ทำให้ทะเลน้อยเป็นระบบนิเวศน้ำจืดที่แตกต่างจากแหล่งน้ำจืดทั่วๆไป แม้ทะเลน้อยจะเป็นศูนย์กลางของชีวิตผู้คนและนกจำนวนมาก แต่ทะเลน้อยก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งของทะเลสาบสงขลา ทะเลสาบน้ำกร่อยที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ครอบคลุมพื้นที่ลุ่มน้ำกว่า 9,000 ตารางกิโลเมตร ในเขตจังหวัดพัทลุง สงขลา และบางส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราช มีผู้คนอาศัยอยู่รอบทะเลสาบถึง 1,250,000 คน เพราะความกว้างใหญ่ของทะเลสาบสงขลา ทำให้ดาวเทียมที่ขึ้นไปโคจรอยู่รอบโลกสามารถถ่ายภาพทะเลสาบสงขลาได้อย่างชัดเจน ภาพถ่ายจากดาวเทียมนี้ แสดงให้เห็นว่าทะเลสาบสงขลาประกอบด้วยท้องน้ำถึง 4 ส่วน คือทะเลน้อยที่อยู่ลึกเข้าไปในจังหวัดพัทลุงทางตอนบน ทะเลหลวงและทะเลสาบเป็นส่วนที่มีพื้นที่มากที่สุด และส่วนที่เชื่อมต่อกับอ่าวไทยลงมาด้านล่าง คือทะเลสาบสงขลาตอนล่าง ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนามของทะเลสาบสงขลา ห้วงน้ำที่ยิ่งใหญ่นี้เป็นแอ่งรับน้ำฝนและน้ำจากลำคลองหลักถึง 14 สาย ในจำนวนนี้ส่วนใหญ่อยู่ในเขตจังหวัดพัทลุง และมีกำเนิดจากเทือกเขาบรรทัด ที่เป็นเสมือนกำแพงธรรมชาติขนาดใหญ่ขวางกั้นลมมรสุมที่พัดผ่านอ่าวไทย ทำให้มีฝนตกชุกในบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้านหน้าของเทือกเขานั่นเอง ปริมาณน้ำฝนและน้ำจืดที่ไหลลงสู่ทะเลสาบสงขลา จึงเป็นตัวการสำคัญในการผลักดันการรุกเข้ามาของน้ำทะเลจากอ่าวไทยทางด้านล่างของทะเลสาบ เมื่อน้ำจืดและน้ำเค็มมีแรงผลักดันกันเช่นนี้ ก็ทำให้น้ำในทะเลสาบสงขลาตอนล่างซึ่งมีแรงดันจากน้ำจืดน้อยกว่า มีความเค็มสูงเกือบเท่าน้ำทะเลในอ่าวไทย ชาวบ้านรอบๆทะเลสาบสงขลาส่วนนี้ จึงมีอาชีพประมงเป็นส่วนใหญ่ สัตว์น้ำที่จับขึ้นมาได้ก็มักจะเป็นสัตว์ทะเลจำพวกกุ้งหัวมันและปลาทะเลหลายชนิด แต่ยิ่งลึกเข้าไปแรงดันของน้ำจืดก็ยิ่งมีมากขึ้น ความเค็มของน้ำก็จะลดลงทุกที จนในที่สุด ทะเลน้อย ซึ่งเป็นแอ่งน้ำด้านในสุดก็มีสภาพคล้ายบึงน้ำจืด ด้วยเหตุที่น้ำทะเลสามารถรุกเข้ามาในทะเลสาบสงขลาได้ กระแสน้ำจึงได้นำพาลูกกุ้งและปลาทะเลหลายชนิดเข้ามาเจริญเติบโตในทะเลสาบ ทะเลสาบสงขลา จึงกลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำตามธรรมชาติ โดยเฉพาะสัตว์น้ำกร่อยที่สามารถอยู่ได้ในระดับความเค็มของน้ำระดับหนึ่ง จึงมีอยู่อย่างชุกชุมในบริเวณทะเลสาบซึ่งอยู่ด้านล่างของทะเลหลวง พื้นน้ำในส่วนนี้โดยเฉพาะบริเวณอำเภอปากพยูนจึงเต็มไปด้วยเครื่องมือหาปลาและสัตว์น้ำนานาชนิด ท่าเรือและแพปลาที่นี่ จึงมีสัตว์น้ำที่ถูกจับขึ้นมาจำหน่ายเป็นจำนวนมาก
นี่กรุงนี่ลูกบ่าวเออนี่ดับเข้มขึ้นนี่แต่ว่าได้กิน ถ้าดับเข้มไม่ขึ้นไม่ได้กินอยู่แล้ว
ลึกเข้าไปในทะเลหลวง เวิ้งน้ำที่กว้างใหญ่ที่สุดของทะเลสาบสงขลาทั้งระบบ ความเค็มก็ค่อยๆเจือจางลงเรื่อยๆ น้ำในทะเลหลวงจึงเป็นส่วนสำคัญที่ชาวอำเภอระโนดจะใช้ในการปลูกข้าว เพื่อให้ต้นข้าวมีชีวิตอยู่ได้จนกว่าฝนจะตกใน 3-4 เดือนข้างหน้า และเมื่อฤดูฝนมาถึง แรงผลักดันของน้ำจืดมีสูงขึ้น น้ำเค็มก็มีอันต้องถอยร่นลงไป สัตว์ทะเลพากันกลับออกสู่อ่าวไทย บ้างก็แพร่กระจายอยู่ทางตอนล่างของทะเลสาบสงขลา ความเค็มของน้ำในทะเลสาบสงขลาจึงมีความเปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดปี วัฏจักรความเค็มของน้ำนี้เอง จึงเป็นตัวกำหนดชนิดของสัตว์น้ำและอาชีพของผู้คนที่ตั้งบ้านเรือนเรียงรายอยู่รอบๆทะเลสาบแห่งความเปลี่ยนแปลงนี้ ด้วยสภาพทางภูมิศาสตร์ซึ่งเป็นที่เหมาะสมในการตั้งถิ่นฐานบ้านเรือนและเป็นที่หลบคลื่นลมในอ่าวไทยได้ดี บริเวณทะเลสาบสงขลานี้จึงเป็นที่ตั้งของชุมชนมาตั้งแต่อดีตกาล ร่องรอยเตาเผาที่พบอยู่ในบริเวณหมู่บ้านสทิงหม้ออำเภอสทิงพระ และเครื่องปั้นดินเผาหลายยุคหลายสมัยที่พบกระจายอยู่ในบริเวณนี้ แสดงให้เห็นถึงความเจริญของชุมชนในอดีต จนนักโบราณคดีเชื่อว่า บริเวณนี้อาจจะเป็นเมืองท่าและเป็นส่วนหนึ่งในเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศในสมัยโบราณมาก่อน เมื่อราชทูตจีนชื่อจางชุ่นในสมัยของพระเจ้าเอียงตี่ตรงกับพุทธศักราช 1150 เดินทางผ่านมายังคาบสมุทรสทิงพระ ก็ได้ขนานนามดินแดนนี้ว่า เชียโฮ อันมีความหมายว่าดินแดง ซึ่งก็อาจจะเรียกจากพื้นที่บริเวณเขาหัวแดง ซึ่งเป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาปัจจุบัน ร่องรอยความเจริญของเมืองสทิงพระ อาจจะดูได้จากเจดีย์บนเนินเขาวัดพระโคอีกแห่ง อันเป็นเจดีย์ที่แลดูคล้ายมหาเจดีย์บรมพุทโธในอินโดนีเซีย ที่ได้รับอิทธิพลมาจากคุปตะผสมปาละของอินเดีย ด้วยหลักฐานทางศิลปะวัตถุหลายชิ้น ทำให้นักโบราณคดีบางท่านเชื่อว่า เมืองสทิงพระเคยรุ่งเรืองมาก่อนในสมัยพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 13 ซึ่งก็อาจหมายถึงการถือกำเนิดของทะเลสาบสงขลาที่มีมานานไม่ต่ำกว่าพันปีมาแล้ว แต่จากแผนที่อาณาจักรสยามที่วาดโดยชาวฝรั่งเศสในปีพุทธศักราช 2229 แผ่นดินทางทิศตะวันออกของทะเลสาบสงขลาในขณะนี้ เป็นเพียงหมู่เกาะใหญ่น้อยเพียง5เกาะเรียงถัดกันลงมาเรียกว่า พูโลทันทาลัม และในการต่อมาก็คือบริเวณเกาะใหญ่ๆในปัจจุบัน หากยึดเอาแผนที่นี้เป็นหลัก ทะเลสาบสงขลาก็มีอายุเพียง300ปีเท่านั้น โดยเกิดจากเกาะน้อยใหญ่เหล่านี้ที่เป็นตัวขวางกับการไหลของน้ำ จนเกิดการทับถมกันจนเป็นแผ่นดินทางด้านตะวันออกและมีแอ่งน้ำอยู่ภายในดังเช่นทุกวันนี้ แม้กำเนิดของทะเลสาบสงขลายังไม่อาจตัดสินได้อย่างแจ่มชัด แต่หลักฐานทางโบราณคดีก็ได้แสดงให้เห็นถึงความผูกพันของผู้คนในอดีต ที่มีต่อคาบสมุทรสทิงพระและเวิงน้ำแห่งนี้ เป็นเวลาเนิ่นนานที่ผู้คนในอดีตได้ใช้ชีวิตผูกพันอยู่กับทะเลสาบสงขลาเช่นเดียวกันกับฝูงนกอพยพ ที่ได้รับการสืบทอดจากบรรพบุรุษ ที่จะต้องหวนกลับมาทำหน้าที่สืบสานเผ่าพันธุ์ของมันในท้องน้ำแห่งนี้